ใจละลาย
ใจละลายแล้วเนาะงาม สามดอก
งาม
เพิ่นบ่ใหญ่บ่วิดอันนี้ขึ้นมาแน่ก็นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าเขาโคกเขาป่าค่ะพี่น้อง มาลองเลาะเบิ่งเห็ดขมยูคาคือเก่าเนาะค่ะ กะตามไปลุ้นไปชมกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิหมานส่ำใดเนาะ แต่กะพอเนี่ยแหละสองสามดอกสะบ้านได้ทายเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้กะพิกัดใหม่หมายใหม่เด้อค่ะ อยู่อำเภอท่าตูม แต่ก็บ่ฮู้ว่าบ้านอิหยังค่ะ เพราะว่าเห็น
เด้ดอกหนึ่ง
ข้างทางก็เลย แม่น เห็นกฐินณรงค์ข้างทางค่ะ เลยลงมาเบิ่ง ก็เห็นอีหลีค่ะพี่น้อง
แม่น ถ้าเบิ่งว่าสิหมานบ่
สิหมานบ่ คันหมานบ่หมานกะไปต่อพิกัดเก่าพุ้นล่ะค่ะ
แม่น ครับ สวัสดีครับ มา พี่น้อง บ่เว้าหยังหลาย ซุมื้อเว้าหลาย พี่น้องเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้อาจสิเว้าน้อยๆเด้อ เก็บได้หลาย คำเว้าคำจาใดอาจสิบ่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อาจสิเว้าหลายเว้าดุแหน่ พ้อเห็ดเนาะ
จ้า
เก็บเห็ดใบ เก็บเห็ดเกือกก็บ่มีดอกพี่น้อง เอาไปลุ้นกันครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเนาะ
จ้า
ขอบคุณ
อุ้ย ดอกนี่ก็ยางงาม
สองดอกบักยางงามเลยครับ
จ้ะ
นี่ครับ
ลงมากะมีคนเพิ่นหาอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเห็ดก็สิออกอยู่ค่ะ เบิ่ง อุ้ย หากแต่ว่าสิออกหลายออกหน่อย สิอยู่หม่องจังใดเนาะ
แม่น
เพราะว่าป่านี้เฮากะพวมล่องลงเทื่อแรก
ถ้าเบิ่งสิพ้อหมู่ที่บ่ครับป่านี่ เอ้า พ้อแล้วพี่น้อง แบบหลายบ่
เขาบ่ได้แนมคักคุณ
โอ้ กำลังจุ่มเลย
เอาเบิ่งฟันเลยนะครับ
เอา
มาจ้ะพี่น้อง
เก็บมาดอกบักยางงาม ลุยเลยนี่ อุ้ย อุ้ย ขา
อุ้ย
โอ้ยหมานๆเด้อปลาใหม่นี่
จ้ะ
ไป ให้ล่ะ
พี่เขาก็จังว่าคนบ่ทันได้หา
<laughs> บ่ทันบ้านอยู่หม่องนี้เนาะ
จ้ะ
จะออกมาหลายมื้อแล้วเนาะ
จ้ะ แหนมดีๆได้มันจุขี้ดินเลย โอ้ย เอ๊ะโอ้งาม
ว่าแต่หมดล่ะ
บัวอัน ใบใหม่เพิ่นบังโอ้ย อันนี้ก็ซ้ำออกใหม่ได้นี่กำลังงามเลย
ฮะห้องละดอกสองดอกไปก่อนพี่น้อง
โอ้ย
อู้ ดอก
ออกก็ได้จังออกมันหนอนแต่สิ นี่ก็
บ่ฮู้ว่าสิพ้อเป็นหมู่ใหญ่บ่
ดอกเหลือตาไปก่อน
แม่น เขามาที่แรกเนาะ แม่กับบ้านแม่กับจุ่ม
เห็นดิ บ้านกับบ้านงามอยู่เด้ เริ่มเจอเรื่อยๆนั่นดิแมนโมมันบ่
เอ้ย
บ่แม่น แม่นมาตัว
เอ้ย
คุณ
อู้
กระตาคุณ
เอ้า เกือบเลี้ยวบ่เห็น
มันเจ็บดินเลยเพราะว่าใบไม้มันหนา เห็นดอกบานเพิ่น เก็บไปละบานบักย่าง
บ่ ไอ้ก็พอได้ทั้งพุ่น
เอาเบิ่งมองนี้ก่อนสีส้มเอาจูบเฮ็ดก่อน
ดอกบาน เอ้ย
กำลังออกใหม่ตัวนี้ สองดอก
บานกำลังกินกำลังอยาก
กำลังงางะ
บ่งะเลย <laughs> บานเลย
เพิ่นออกโคลนแซง แต่ว่าเพิ่นงามเลยค่ะ
เริ่มดินแห้งไปแล้ว
นี่ยังขาวอยู่
ดินแห้งไปนาครับพี่น้องฝนบ่ตก
ตกอยู่หวานของเสา
ว่านบ่หอดปลา
<laughs>
เกี่ยวจะ
เขียวจนหลุด
หักคอเลย
ดอกงามเนาะ
นี่ไปแบบนิ่มๆ
จ้ะ ดอกยังงามคือเก่าค่ะ
แม่น ยังมีม่วงให้เมืองอยู่พี่น้องไป
เป็นดอกไง
คุณ ฟิโปฟิโป
แต่ว่าอยากต้องซองแน่เนาะ
แม่น
เพราะไปไหนเป็นแหงเลี้ยวหยาบไง คือดอก มาแต่ดอกเฮ็ดปลานี่แหละไง
หมู่นี่หลายดอกอยู่ นี่แหละผู้เฒ่าต้องการครับพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าต้องการดอกซ้ำนี่เลย
เห็นเขากันกิน
อุ้ยสองสามสี่อุ้ยนั่นดอกหนึ่งนั่นนั่นนั่น
ดอกใส่ขม
เว้ย
โอ้โห แล้วก็สูนไปแล้วดิ
เปิดอาจนเบียบ
ดอกมาน้ำกุ่นเพิ่นเป็นจะได้ดอกเนาะ
หมอไง
เป็นเบาๆ
คุณเด้อในฝน อาญะ
โอ้ย
ไปคุณ
อันนี้จะดอกอู้จุกจุกดูเป็นสั่นเลย
คุณ พูน จะเป็นสัตว์แล้วนะ
ป๊าด
นะบ่หมอเป็นโม
คุณอีกอันนึง
บ่ ได้สั่งเห็ดคืออะเจ้พาออกจากหม้องนี้
เย็บปาก
ไป
แต่ละดอกนี่ใจละลายเลย งามแห้งเนาะ
บื้อ ใจละลาย
ใจละลายแล้วเนาะงาม
ว่าซัน สองดอกจุ่มน้ำ อื่นบ่ได้ยินเก็บเอง นี่ดอกงาม
โอ้แต่ละอันนี่ใจฟูเลยเด้
โอ้ จุ่มหนึ่ง
โอ้แบบนี้นี่ใจฟู เบิ่งดอก
ดอกหน่อยก็บ่ธรรมดา
ขาอ้วน เป็นพ่องๆดอกหน่อย
อุ้ยขา
สะอ่อน
ดอกบ่ปานใดได้แต่ว่าขานี่โอ้ยาว
มีทั้งมีทั้ง
ยาวคือคนหาเลย
<laughs>
เข้าไปใส่นี่ นะปล่อยอีกหมู่หนึ่งครับพี่น้องวันนี้ฮ่า
โอ้ยใหญ่ หมูใหญ่เลยจ้ะมา
หวานเจี๊ยบแล้วมื้อนี้เอ้า
หวานเจี๊ยบแล้วเริ่มสิหวานเจี๊ยบแล้ว
นี่
โอ้ย
โอ้ ย
ดอกจะมันสะอ่อนดิ
ว่า จะเฮ็ดเผิงไหว
โอ้
โอ้ว่าจะเฮ็ดเผิงอันนี้เนาะ
ย เฮ็ดผึ่งแต่ไก่แบ่งสันขาว
แม่น
ดอกดอน เบิ่ง งามคือเก่าค่ะพี่น้อง เนี่ย เอาทางไหนก่อน ออกมาสิ
เอา
ออกแหนบค่ะพี่น้อง บุญขาอุ้ย เดี๋ยวอ่อนแต่ความขาไงเออ
สุดยอด เฮ้ย อู้พี่น้อง สองดอก
เข้ามา
เอาเห็นแล้ว ไปออกไป อยู่ห่างกันแน่พี่น้อง
พูดงานบ่บ่แม่น
สามดอก
นั่น
นั่น
คือเอาเลย
โอ้ย เออนั่น
ถึงใจเย็นๆ
เมียน อุ้ย
อุ้ยขา แม่นอีหลีน่ะ
โอ้บ่ทันได้อยู่
กำลังงาม
เปิดอีกแล้วพี่น้อง เปิดได้แล
กำลังโผล่ย่างระวังเลยเด้อจ้าม่วงแห้งแห้ง
้ว นะ
แม่นท่านเด็ดเปิดพ่อมองเลย นี่ที่ละพี่น้อง รุ่นใหม่ก็มีคือเก่า
เนียน ไปเรื่อยๆ เฮ้ย
หมดแล้ว
นี่
โอ
มีของเขานี่
้ ตักเนาะ ผู้ใดเหยียบ
โมโห
<laughs> เท่
ไอ้ดอกอยู่มองนี้ คุณทางในคุณ
อุ้ยฝุ่นข้างในฝุ่นฝุ่น
เ
ฝุ่นข้างในฝุ่นฝุ่นอุ
ฮ้ย
้ย
จากกลัวบอกไฟหลัก
เฮ้ย
พี่มาพี่เอาข้างบนก่อนพี่มาพี่ ปูนข้างล่างพี่
โอ้ก็จะลงไปดิ ป๊าด ดอกเห็ดแม่
หลายดอกปูนนะคุณอีก
โอ้ยเป็น
ปูน
เปิ้งเลยติเนาะ
เปิ้งเลยว้าย
ป๊าด
กรีด เอาเก็บมา ลงไปนำบ่ได้ดอก เอามาให้พี่น้องมึงทึ่งๆ
โอ้ย ดอกดีเนาะ
แม่น
เสียละ
นั่น พี่ สองดอก ไปทางคุณมีครับ โอ้ย
ขยะ
จึกจึกจึกโอ้ย ว่าแต่มี
ยาเปิดเปียกเด้
ทอของคนซ้ำนั่น
ปุ่นปุ่นเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
พี่พี่พี่ โป้งเลยโป้งเลย
แม่นหมดเลย
โป้งเลย
นั่นนั่น
เฮ้ย
นั่น
คุณ
นี่ นี่ พี่เอา
เก็บ
หมาน คุณจะหมานช่วยไม่ได้ ยังกระสุดไปอยู่แล้วล่ะ <laughs> ลงมองได้กับหมาน
เนาะ พี่เอาพี่ก่อนเนี่ยสิไปใส่ สองดอกเด่น
ต้องดอกอยู่หมองได้
ใส่มือดอกหนึ่งเขี่ยคอย นั่นละ
ว่า โอ้ยพี่น้องดอกแม่ สะอ่อนแห้ง
ยังพอได้แป้วดอกนั่นเลย <laughs> เห็นทางผีก่อน
อยู่
เอา เดี๋ยวสิหอดดอกนั่นอีกเก็บไปก่อนพี่น้อง
เก็บไปเรื่อยๆค่ะ
แม่น เห็นบ่นั่น
อุ้ยเจ้าพายคอยเขามามองน้ำบักเล็บแมวขึ้น
บ่ เดี๋ยวหน่วย
เพื่อดอกนี่
กู้ภัยอยู่แล้ว <laughs> เพื่อดอกนี้
กำลังพูกำลังพู บึ้ขาหน่อยโอเค ดอกขาวดีค่ะก็ ให้ไปเฮ็ดผึ้งหวาน
สามเลยพี่น้องมัน
ออกมาเลยจ้ะที่นี่
แม่น
หม่วงหม่วงเลย คันเพิ่นบ่ใหญ่บ่วิดอันนี้ขึ้นมาแน่ก็
แม่น
แม่นยากอยู่จ้ะเพราะว่าใบใหม่นะฮะ ตัวให้ดอกของใหญ่เลยพี่น้องเพิ่นเลี้ยวบ่เห็น
ดอกบังตา
โอ้ย บ่ทันไปขนมปังแล้วนี่ยังแหว่งสาวอยู่
เก็บเองครับมองนี้ทวิกกันนิกากับพออยู่ทั้งพุ่น บ่าวพออยู่สามดอกกับอู้ สี่ดอกเดี๋ยว ก่อน อู้ยสี่ดอก หนึ่ง นี่ครับสี่ดอก จุ่มนี้ไหมพี่น้อง
สามดอก
งาม
หมู่เก่าก็มีหมู่ใหม่ก็มี บ้านกับทั้งบ้านเป็นขนมปังเลยพี่น้องบ้านกำลังงาม เนาะ อันนี้ก็กำลังงะเลย ยังม่วงอยู่จ้ะ หาละ10ก็ เต็มตาเอง
นี่สามดอกคุณดอกหนึ่ง
หมดตับสาม
โอ้สี่ สีหยาบแน่พี่น้อง รุ่นนี้
<laughs>
สีหยาบสีมึนแน่
หลุนกันโอ้ย หลุนกำลังกระจาย
มาพี่ พี่
โอ้ยตัวไหนที่งามคือมี
ไปเอกเลยแล้วนี่ เอา เล่นตั้งคุณ
ขา เหนียวดีเนาะ
ป่ะ
<laughs>
มองแน่ก็รีบ ทางใส่อีกเด้อ ใส่มืออีกเด้อเห็นบ่
ไข่สอันสาม
คูณ
นี่อันหนึ่ง
ข้างต้นไม้เห็นดิ
นี่อันหนึ่ง โอเค
เอาสาม จุ่มม่วงๆ
นี่กำลังขึ้นใหม่จ้ะพี่น้อง
คือสิไปเรื่อยๆ นี่บ่เอาบ่
อ๋อ เดี๋ยวทาเขาก่อน
เอาอีหยัง ดอกงามๆ ไป
คันดอกบุก จังสีกับสิหมูใหญ่แน่อยู่น่าคือเนาะ
แม่นพูนดอกหนึ่ง
เฮ้ย
พูนเก็บบ่หมดเห็นบ่
เขาบ่ได้น้ำ
พูนไหมเห็นบ่
โอ้ยของในป่าไผ่
ออกในกอไผ่เลยบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย
อู้ย หมอบ
หลายบุละทางนั้น
หลายอยู่นี่6-7 ดอก
โอ้ โอ้ เพิ่งเลย ตัวนี้ก็มาคู
ได้ดอกนึง
ได้บ่ อยู่ไหน ได้อยู่
อู้ดอกนึง
หือ
อู้
ใครล่ะ
อู้
ใครจะเข้าได้
<laughs> ออกปะนอใหม่เลยบัด ออกในก่อเลย
เขาก็ไป ออกไหม สองดอกว่ามีหมู่ หาเห็ดก็อย่ามัวแต่ก้มเด้อพี่น้องมึงคุณน่ะ ห้างบักใหญ่เลย อุ้ย เฮ้อ ห้างบักใหญ่เลยพี่น้องยะ ใหญ่โทหัวเลยอ่ะ อุ้ยสาวกรรณิกายางหลอดมาหนีเองบ่ได้เงยเทิง ใครที่หาเห็ดเด้อจ้ะ เงยเทิงน้ำแน่ก็ดี
ครับกลับบ้านครับบัดนี้
โอ้หมานค่ะคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้กระตาหนึ่ง
แม่น
ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะมาสายๆเนาะ
แม่น
เพราะว่า บ่าวสุวิทย์เพิ่นสิเผากลับไปบ้านเขาค่ะมื้อนี้ก็ มาแบบว่า มาเผาๆถือว่าหมานจ้ะพี่น้อง
ยังพอเห็ดม่วงอยู่เนาะ
จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะพี่น้องเห็ดก็ยังงามอยู่ค่ะมีรุ่นออกใหม่รุ่นบ้านแต่ว่าบ้านกับท่านเถาเนาะบ้านแบบบ้านงามบ้านม่วงๆเลยค่ะกำลังงามอยู่ดอกแง่งามๆก็คือจังในคลิปอยู่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากระเป๋าสวีทเด้อค่ะ ลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ค่ะ ไปแล้วพี่น้อง มื้อหน้าจังว่ากันใหม่สิไปหาเห็ดหยังเนาะ
ครับ
จ้า
มื้อนี้กับปลาระเบิดครับมื้อนี้
ปลาแตก หลายหลาย
<laughs> แม่น
จ้ะ
คือว่าหมานอยู่ คนหลายคักเลยพี่น้องรถจักตัวได้คันเนาะ
หมานแห้งอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่า
แม่น
ถือว่าหมานแห้งเลยอยู่ได้นี่ ก็พอเรื่อยๆอยู่คันหาอีกก็ได้อีกแหละแต่ว่ากะสิพาไปทำธุระภารกิจ
แม่นย่านผลใหญ่มากครับพี่น้องลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามครับ ลาไปแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จะมาเสีย